อยากดูแล เมื่อยามเธอมองเศร้า อยากเป็นเงา เมื่อเธอเหงาใจ อยากเดินเคียง เมื่อเธอต้องการผู้ใด ข้างกายสักคน หากว่าเธอท้อแท้วันใด ถูกสิ่งใด ทำใจร้อนรน หากต้องการมีใครสักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอ จะมอง ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอ จะมอง แม้ จะเป็นวันสุดท้าย ที่เธอ จะมอง
สวัสดีค่ะ เพลงที่จบไปคือเพลงขอเป็นคนหนึ่ง เป็นบทเพลงที่ หวาน ผู้คนมักจะใช้ในงานแต่งงาน อ่า เพลงนี้เกี่ยวอะไรกับ พระคัมภีร์ไบเบิล เกี่ยวมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าพระเยซูเองเป็นผู้ร้องเพลงนี้ให้เราฟังเช่นเดียวกันนะคะ พระองค์อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ดูแลเราช่วยเหลือเรา ปลอบโยนเราในเวลาที่เราเหงาเศร้า ในเวลาที่เราโดดเดี่ยว พระองค์ปรารถนาอยากจะเข้ามาในชีวิตของเรา ปกป้องคุ้มครองและอวยพรชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ วันนี้เรา ไม่ต้องเดินคนเดียว แต่มีพระเจ้าเดินเคียงข้างเรา ขอเพียงแต่เราเปิดประตูหัวใจ ต้อนรับพระเยซูที่พระองค์กำลังยืนเคาะที่ประตูใจของเราอยู่ ต้อนรับพระองค์เข้ามา และเพื่อนๆจะมีประสบการณ์ในความรักของพระเยซูคริสต์เหมือนกับคนครึ่งค่อนโลกที่เขามีแล้ว พบกันใหม่เพลงต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ